ครับ สวัสดีครับ พี่น้องรถซิ่ง วันนี้จะมานำเสนอนะครับสำหรับรถ4 speed ออโต้ซิ่งทั้งหลายนะครับ เคยนำเสนอไปแล้วรอบหนึ่งแล้วอาจจะยังไม่ได้เห็นกันหรือเห็นกันแล้ว ทีนี้มานำเสนอให้ดูใหม่นะครับสำหรับของซิ่งของ TT Racing Gear มันคือเกียร์2ซิ่งนะครับเกียร์2ซิ่งคือยังไงมาดูกัน มาของเดิมๆนะครับ เกียร์2เขาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ วันเวเขาเรียกวันเวซิ่งเกียร์2นะครับเขาจะทำงานโดยการที่จะล็อกไม่ให้ไปอีกฝั่งหนึ่ง มันจะบังคับแกนเพลาแกนเพลาคือตัวนี้มา เดี๋ยวเราอธิบายเพื่อนยาวนิดนึงนะจะให้เข้าใจกันเวลาเขาต้องหมุนเนี่ยเขาทำงานเขาต้องหมุนไปทางเดียวเขาต้องไม่ให้หมุนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เวลาหมุนเกียร์2เขาจะล็อกไว้ไม่ให้เกียร์2ทำงานหมุนไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะหมุนให้ถูกต้องปุ๊บมันจะเป็นอัตราทดเกียร์เป็นเกียร์2ทีนี้แรงม้าที่เราลง แรงม้าที่รถมันมีเนี่ยมันเยอะ ลูกปืนตัวนี้นะครับลูกปืนตัวนี้จะระเบิดก่อน ลูกปืนตัวนี้จะระเบิดก่อนจะพังก่อนนะครับมันเล็กมากนะฮะมันเล็กมาก มันจะไม่สามารถรับแรงม้าที่เยอะได้สำหรับดีเซลนะ ทีนี้เราเลยออกแบบนะออกแบบใหม่ สร้างดวงเฟืองขึ้นมาใหม่เลย เพื่อนๆดูนะ ใหญ่ต่างกันไหมครับ บอกได้เลย เห็นไหม โลหะที่ใช้ไม่ต้องกลัวครับเป็นโลหะที่ทำลูกปืนนะครับต้องบอกอย่างนี้ทำลูกปืน มันจะทนแข็ง และรับแรงบิดได้สบายครับ ตัวนี้นะ มันเป็นลูกเขาเรียกว่าลูกปืนวันเวนะครับลูกปืนวันเวสามารถไปได้ทางเดียวจะไม่สามารถไปได้สองทาง อันนี้ สำหรับรถที่มีแรงม้าตั้งแต่350ขึ้นไปนะครับเราจะสามารถติดตั้งเข้าไปในนี้ แทนที่ได้เลยปั๊บ นะครับเข้าไปท่านี้เลยแทนที่เลย เพื่อรับแรงม้าตั้งแต่350ไปจนถึง1,000ม้าได้นะครับสำหรับรถที่เป็น4 speed นะครับ4 speed ต้องเปลี่ยนตัวนี้จบ เวลาจอดนี้ออกเหาะแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวพัง ไงก็ฝากไว้นะครับก็สำหรับชุดเกียร์ซิ่งของ TT Racing Gear เดี๋ยวเราจะมีนวัตกรรมออกมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ลองดูนะครับว่าคุณจะใช้หรือเปล่าถ้าใช้ตรงใจก็มาติดตั้งที่ร้านได้นะครับเราพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่ต้องห่วง ชื่อนี้ไม่ให้เสีย TT Racing Gear ผมเต๋า TT Racing การันตีขอบคุณครับผม